สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเควสโจเกสของ อัลฟามอน โอริวเคน นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำเควส อัลฟามอน โอริวเคน นะครับเพื่อนๆก็จะต้องมีนี่ก่อนเลยครับ Level Tamer 55 นะครับซึ่งผมก็ถึงแล้วนะครับ 55 แล้วก็ต้องมีดิจิมอน2ตัวครับที่เป็นตัวสำคัญเลยก็คืออันดับแรกต้องมีริวดามอนนะครับก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับริวดามอน แล้วก็ต้องปลดล็อกร่างสุดยอดด้วย อีโวลูเตอร์นะครับให้เป็นโอริมอนได้นะครับ โอเคแล้วก็ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีโดรูมอนนะครับสายแรปเตอร์ดามอนนะครับเลเวล41 เช่นกันนะฮะแล้วก็ ต้องปลดล็อกเป็นร่างสุดยอดอัลฟามอนได้ด้วยสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาดู quest ของสายริวดามอนกันก่อนนะครับก็ริวดามอนหรือโอริมอนนะครับก็มาเริ่มรับ quest กันที่คูรูมอนนะครับที่ศูนย์บัญชาการแดดครับ quest ตำนานแห่งมังกรผู้กอบกู้นะครับเขาก็จะให้เราไปที่ นี่เลย หมู่บ้านมนุษย์หิมะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เอาละครับเมื่อมาถึงหมู่บ้านมนุษย์หิมะนะครับก็มาคุยกับคูรูมอนนะครับ NPC คูรูมอนตรงนี้นะฮะ ก็ส่ง quest ให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็จะมี quest ต่อนะครับตำนานแห่งราชันมังกร Drop แล้วนะครับก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันครับ เอาละครับมาส่ง quest ที่คูรูมอนกันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็รับ quest ใหม่ ให้ไปหาสถานที่นะครับก็ เราจะต้องไปกันตรงนกเพนกวินนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับเมื่อมาถึงบริเวณตรงนี้ครับสถานที่ลูกแก้ววารีหลับไหลก็จะต้องมีข้อความเขียวๆขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินไปชิดเพนกวินนะครับมันก็จะกดใช้ item ไม่ได้ ก็มากดใช้ item กันเลย เรียบร้อยนะครับ quest เสร็จเรียบร้อยเราไปส่ง quest กันเลยครับ เอาละครับมาส่ง quest กันที่คูรูมอนเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมี quest ใหม่มานะครับก็ ดาบนี้จะสู้เพื่อใครกลับไปที่ศูนย์บัญชาการแดดครับ เอาละครับกลับมาส่ง quest กันที่คูรูมอนนะฮะ เสร็จแล้วจะมี quest ต่อนะครับ การลุกรานของเด็กโดรุโกลามอน เขาจะให้เราไปจัดการตัวนี้ฮะ ที่โรงกลั่น 3 ก็ให้เก็บ item นะฮะ X Antibody ที่เสียแล้ว 200 ชิ้นนะฮะ ก็ไปกันเลยครับ เอาละครับ เมื่อมาถึงโรงกลั่นน้ำมัน 3 นะครับ ก็ให้มาบริเวณนี้ครับ จัดการกับ Dead X Dorugremon ก็ต้อง drop item ทั้งหมด 200 ชิ้นนะครับ แต่คิดว่าค่อนข้างจะ drop ง่ายสักนิดนึงนะฮะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะ drop 100% เลยแหละ ส่วนตรงนี้นะครับ monster มันจะเกิดใหม่ค่อนข้างช้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาทำ quest ในช่วงที่แบบเป็นเวลาที่เก็บเลเวลของเพื่อนๆคนอื่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเหมือนกับ เรียกได้ว่าอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็สำหรับคนที่ทำ quest นะครับ ก็แนะนำว่าให้มาตอนกลางคืน หรือว่าตอนช่วงที่แบบไม่มีคูณเยอะๆนะฮะ อย่างคูณ 200% หรือไม่ก็ช่วงกลางคืนนะฮะ ดึกๆหลัง 2 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรอย่างนี้ที่ไม่ค่อยมีคนมาเก็บเลเวลนะฮะ ก็แบ่งปันกันนิดนึงนะฮะ สำหรับตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่ายากครับ ก็แป๊บเดียวก็น่าจะเก็บได้ 200 ชิ้นแล้วครับ โอเค ก็ใกล้จะครบ 200 แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณนึงเลยทีเดียวก็ถ้าเกิดแบบเราอยู่ใน map คนเดียวนะ ตีล้าง map เลยนะ ก็ประมาณแบบ 2 รอบถึง 3 รอบได้นะครับ โอเค ครบแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest กันนะครับ ก็มาส่ง quest กันนะครับที่คูรูมอนนะฮะ การรุกรานของเด็กโดรุโกลามอน ส่ง quest เรียบร้อยก็จะมี quest ใหม่มานะฮะ เส้นทางถูกการโจเกรสโอริมอน ก็อันนี้เราไปคุยกับโอเมกามอนนะครับ ตรงนี้เลย เดินข้ามฝั่งมา แล้วก็ส่ง quest นะฮะ โอเคครับ ทางโอเมกามอนก็จะมี quest ใหม่มาให้เรานะครับ ก็จะเป็น quest ที่ใช้สำหรับปลดล็อกร่างโจเกสนะครับ เมื่อเอาตัวอื่นๆมาปลดนะครับ อย่างเราฟักริวดามอนตัวใหม่มาจะทำ quest โจเกสซ้ำก็ทำแค่ quest นี้นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะริวดามอนเราช่องยังติดล็อกอยู่ แล้วก็ส่ง quest กันที่โอเมกามอนก่อนเลยโอเค ตอนนี้ก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมพร้อมในการแปลงร่างได้ แต่ว่ายังไม่สิ้นสุดเท่านี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำ quest แค่ตัวเดียว เพื่อนๆจะต้องทำ quest สายโดเรมอนอีกสายหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนที่เริ่มทำนะฮะ quest ของ อัลฟามอน โอริเคน ก็สรุปง่ายๆ คือ คุณต้องทำ quest ทั้ง2สายทั้งสายริวดามอนแล้วก็สายโดรูมอน แต่แนะนำนะครับว่าให้ทำ quest สายของริวดามอนก่อน เพราะว่าถ้าเกิดทำโดรูมอนก่อนเนี่ย มันจะมีบาง quest ที่ไม่ขึ้นนะครับ จะต้องสลับมาทำสายริวดามอนให้เสร็จก่อนแล้วก็ quest ถึงจะขึ้นนะครับสำหรับสายโดรูมอน ก็สำหรับ ในคลิปนี้นะครับเควสโจเกรสนะครับอัลฟามอนโอริวเคนของสายริวดามอนก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็กด Subscribe ติดตามกันได้ครับ ก็ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ